น้องวุ้นพากินพาเที่ยวมาแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวค่ะพี่น้องจ้าสำหรับเมนูวันนี้ของแม่น้องวุ้นน้ำพริกกะปิค่ะพี่น้องจ้าเตรียมวัตถุดิบแล้วจ้าพี่น้องไปค่ะ ไปลงมือเฮ็ดนำกันเลยค่ะ วันนี้แม่น้องวุ้นไม่ตำนะคะ จะใช้เครื่องปั่นค่ะ ใส่พริกจินดาลงไปจ้ะตามด้วยกระเทียมค่ะพี่น้องจ้าใช้มะนาวค่ะมะนาวสองลูกบีบลงไปเลยค่ะ ปาดไว้เป็นเปียงแล้วเนาะค่ะเนาะเป็นชิ้นแล้วใช้มะนาวสองลูกบีบน้ำลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะน้ำดีมากเลยจ้ะสำหรับมะนาวนะคะ เป็นมะนาวสดน้ำดีกลิ่นหอมค่ะพี่น้องจ๋าพอใส่มะนาวครบแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่น้องวุ้นก็จะใส่นี่จ้ะผงชูรสค่ะพี่น้องจ๋าตามด้วยรสดีปลายช้อนค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะพอจะใส่รสดีแล้วขั้นตอนต่อไปก็สิใส่น้ำตาลทรายประมาณสามช้อนค่ะน้ำตาลทรายเรียบร้อยแล้วก็น้ำปลาค่ะพี่น้องจ๋าบีบลงไปเลยพี่น้องจ๋านี่ค่ะแม่น้องวุ้นใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ เป็นน้ำน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงไปด้วยประมาณช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็บีบน้ำปลาลงไปเลยจ้ะนี่โจกเลยค่ะพี่น้องจ๋าใส่น้ำปลาหลายจักหน่อยด้วยค่ะเด้อเพราะว่าเราจะทำปริมาณเยอะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าทานกันหลายคนค่ะพี่น้องจ๋าพอใส่น้ำปลาลงไปแล้ว เราก็จะใส่กะปิประมาณสามช้อนค่ะพี่น้องจ๋านี่สองช้อนแล้วก็ช้อนที่สามค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ ใส่กะปิลงไปเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่น้ำอุ่นลงไปด้วยนะคะ น้ำอุ่นนะคะต้มสุกแล้วก็ปล่อยให้มันอุ่นบัดนี้เราก็เอาไปปั้นเลยค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะปั้นจนละเอียดดีค่ะพี่น้องจ๋ากดจักสามเทียกับโอเคแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำพริกกะปิแบบนี้เนาะค่ะเนาะไปค่ะบัดนี้เทใส่ถ้วยเลยจ้านี่ค่ะพอเรามาเทใส่ถ้วยนะคะนี่แล้วแม่น้องวุ้นก็จะใส่ มะเขือพวงหรือว่าบักแข้งบ้านเฮาค่ะพี่น้องจ๋ามะเขือพวงเทลงไปกับไอ้พริกขี้หนูสวนแต่งหน้าให้สวยงามข้นข้นซิมเบิงรสชาติค่ะพี่น้องจ๋าทันแซ่บตามรสชาติที่เฮาต้องการก็โอเคได้ค่ะพี่น้องจ๋าระหว่างที่เฮาซิมนั้นแซ่บแล้วก็โอเคแม่น้องวุ้นก็สิหันไปทอดไอ้ไข่เจียวชะอมไว้ถ้ากินกับน้ำพริกกะปินำเลยเนาะค่ะเนาะน้ำพริกกะปิของเฮาก็แซ่บได้ที่แล้วค่ะไปค่ะบัดนี้พี่น้องจ๋าเฮาสิไปทอดไข่เจียวชะอมกันเลยจ้าน้ำพริกกะปิเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า มาจ้าตั้งน้ำมันแล้วไข่เจียวชะอมแม่น้องวุ้นก็ปรุงไว้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเทไข่ของเฮาลงไปเลยค่ะพี่น้องจ้าเกลี่ยๆให้ไข่ให้ใบชะอมมันทั่วไข่ค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะพอได้แบบนี้แล้วก็ทอดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจ้าได้บัดนี้กลับเลยค่ะพี่น้องจ้านี่เกือบแม่นไหมพี่น้องแต่ว่าบ่ไหม้กำลังกรอบน่าทานเลยค่ะพี่น้องจ้า ทอดไปแบบนี้กลับค่ะพี่น้องนี่กลับอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะได้แล้วค่ะนี่ค่ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ ไข่เจียวชะอมค่ะพี่น้องจ้าหอมๆค่ะพี่น้องจ้าพอได้แบบนี้ก็โอเคค่ะได้แล้วเฮาก็สิตักใส่จานค่ะพี่น้องจ้า ตักใส่จานแล้วก็ไปหั่นเป็นชิ้นเลยค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะไปหั่นนำกันเลยจ้านี่แม่น้องวุ้นก็สิมาหั่นเป็นชิ้นเนาะค่ะเนาะเพื่อให้มันสะดวกในการทานค่ะพี่น้องจ๋าสับเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ สับแบบนี้แล้วเราก็ตักใส่ถ้วยเล็กไปเสิร์ฟคู่กันกับน้ำพริกกะปิเลยค่ะนี่จ้ะไข่เจียวชะอมร้อนๆหอมๆพร้อมเสิร์ฟเลยจ้า ก็ได้เต็มถ้วยนี้พอดีเนาะค่ะเนาะใช้ชะอมประมาณกำหนึ่งแล้วก็ไข่สี่ฟองเด้อค่ะเด้อก็สิทอดออกมาได้ประมาณส่ำนี้จ้ะเสร็จเรียบร้อยค่ะสำหรับไข่เจียวชะอมเสิร์ฟพร้อมกับน้ำพริกกะปิค่ะนี่จ้ะพร้อมเสิร์ฟจ้าน้ำพริกกะปิผักมาเป็นสวนค่ะพี่น้องจ้าตามด้วยไข่เจียวชะอมพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะอย่าลืมเด้อค่ะเด้อขันมักขันชอบคลิปของแม่น้องวุ้นก็แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจกันได้ค่ะพี่น้องจ้า เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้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 งที่สำคัญลืมบ่ได้กดซับตะไคร้ให้ช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะ